ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 นายวิทยา นาระต๊ะ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ นายวิทวัฒน์ พรมสอน หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ และพนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมหารือกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้บันทึกความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ณ โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว เพื่อสนับสนุนการศึกษา การวิจัย บริการวิชาการ และได้กำหนดความร่วมมือร่วมกันในการพัฒนาศักยภาพการผลิต การแปรรูป การตลาด เพื่อยกระดับอาชีพ และคุณภาพชีวิตที่ดีของเกษตรกร ส่งเสริมให้บุตรหลานเกษตรกร เกษตรกร ผู้นำองค์กรได้มีการศึกษาพัฒนาองค์ความรู้ ความร่วมมือให้บุตรหลานเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ส่งเสริมสนับสนุนการนำผลงานวิจัยด้านการเกษตรสู่ภาคปฏิบัติในระดับพื้นที่ รวมทั้งร่วมกันพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ในการฝึกงาน ฝึกสหกิจศึกษา ส่งเสริมการจัดการศึกษาด้านเกษตรกรรมในระดับต่างๆ ทั้งนี้สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ IQS ให้การต้อนรับคณะเยี่ยมชมดูงานจากสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ตะวัน ฉัตรสูงเนิน ผู้อำนวยการสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. ฉันทนา สูแสวงทรัพย์ นางริมฤทัย พุทธวงศ์ หัวหน้าฝ่ายห้องปฏิบัติการ นายพัฒน์ โกจินอก หัวหน้าฝ่ายพัฒนาและส่งเสริมปัจจัยการผลิต นางสาวภริตา วงศ์ชัยลึก หัวหน้าฝ่ายสำนักงานเลขานุการ และรองศาสตราจารย์ ดร. ดนุวัฒน์ เพ็งอ้น ร่วมให้การต้อนรับ และนำเข้าเยี่ยมชมการดำเนินงานของสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ณ ห้องข้าวหอมแดง โดยได้แนะนำบุคลากรของแต่ละฝ่ายงาน รับชมวิดีโอแนะนำสถาบันบริการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ศึกษาดูงานห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ อาทิ เครื่องวิเคราะห์ผลผลิตเกษตร เครื่องวิเคราะห์สารตกค้างยาฆ่าแมลง และการวิเคราะห์โลหะหนัก จุลินทรีย์ งานกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เป็นต้น ศึกษาดูงานห้องนิทรรศการข้าว และศึกษาดูงานโรงงานผลิตจุลินทรีย์ รวมถึงพูดคุยหารือในกรอบความร่วมมือระหว่างสองหน่วยงาน